ว้าว นกยูงอวดความสวย ว้าว สวยมากเลยอะ ดูดิ อ๋อ เขาอวดกัน ว้าว สวยมากเลย ใครชอบนกยูงนี่นะคะ คลิปสวยๆจากนกยูง ว้าว
โอ้เสียงช้าง
นี่ ไม่ใช่เสียงเสือแน่
ใช่ไหม
เออ นี่นี่อันนี้สิงโตขาวใช่ไหมนี่
ใช่
ว้าวเขานอนพักผ่อน
พี่เดินไม่ได้เดี๋ยวผมขับรถไปรอตรงนั้น
ไม่เอาฉันจะขับรถ เพลเดินไปกับป๋าไป
White lion from East Africa.
ตรงนี้เป็นโซนเสือ โซนหมาป่า นี่ อันนี้เป็นสิงโตนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ ส่วนนี้คือเสือโคร่งขาว ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ
They come from India.
อ๋ออินเดีย อินเดีย
Yeah.
ว้าวโอ้
นี่ไงเสียงที่เธอได้ยินเมื่อกี้อู้สวยมากดูสิอู้เขาออกมาอวดด้วย
Same same cat.
Yeah. Big cat. That's what it is.
This one can kill you. บุ้มเนาะป้าปาเนาะ
Same same cat. ป๊าป๊า want go back home. <laughs> เอาไปไว้บ้านไหม
ไม่เอา เดี๋ยวมันกินไอโก้ฉัน
ไอโก้กินเขาเดี๋ยวไอโก้ดื้อเลย
ไอโก้ไม่ดื้อนะ อันนี้เป็นเสือโคร่งขาวนะคะ อันนี้เป็นเสือโคร่งไทยใช่ไหมนี่
อินเดียเหรอ
นี่ว้าว แล้วก็อีกตัว
ไทยก็มี
เล่นน้ำอยู่นี่
Tiger.
What is this?
Indo Chinese.
Comes from Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, and Myanmar.
อ๋อก็
Yeah, logo, yeah, Thailand have, yeah.
Tiger.
Logo tiger นั่นคือนี่เสือโคร่งไทยนะคะเนี่ย เห็นไหมสวยสง่ามากเลย สูงใหญ่ นี่แหละเสือโคร่งแบบนี้แหละที่เห็นที่วัดอะไรดัง ๆ อ่ะ
อ๋อที่เขาเมืองกาญหรือเปล่า
ใช่ ใช่นี่แหละ ที่เขาออกดังข่าวดังอะทรงนี้แหละ ว้านี่ค่ะ อันนี้แช่น้ำอยู่ สวยงามมาก